ดีครับสะพายกล้องเข้าเมืองเลยวันนี้เราอยู่ที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับมาเที่ยวสกายวอล์คอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย
กำแพงสูงเพียงฟ้าลีลาวดีอายความบ่ไหว
เรวตาอย่าเฝ้าทอดใจ ยากปานใดสองเฮาก้าวผ่าน
ลาคำเอ๋ยแม่น้องบ่มักอายเลยโดนกัน
มีน้องอยู่เคียงข้างหากมันสิไว้วันเฮ็ดหยังน้ออา
ยานบุญบ่ถึงสองเฮาต่างกันสายแน่นปันลู
ย อายอย่าถอยสู้ไปให้สุดน้องสิคอยอยู่ทรงแห่งใจ
อายบ่สู้เขา คนที่แม่เจ้าหมายตา เอาไว
เอากะสร้าง้แม่โอ้อายแค่ทำไมถ้าน้องมีใจให้อายผู้เดียว
น้ำเชี่ยวโบราณว่าอย่าเอาเรือขวาง
น้องสิพาลอยเลียปลาฟังหากแท้สยางอียังบอกเกี่ยว
แม่เจ้าไล่อายนี
สิห้อบผ้าตามสุดฟ้าเขา
ท่านผู้ชมท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย ก็อย่าลืมมาแวะเที่ยวมาแวะชมที่สกายวอล์คอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย การเดินทางใช้เส้นทางจากอำเภอเชียงคานไปทางอำเภอท่าลี่ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรครับ อี พี หน้าเรายังอยู่ที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย อี พี นี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ